สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทับทิมกรอบเนาะ นี่นะคะ เราก็มีมันแก้วนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันแก้วเนาะ นี่ สองหัว โอ้ยสองหัวก็หัวละโลมั้งเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปอกเนาะ ปอกแล้วก็เอาไปล้างนะคะ เดี๋ยวเราไปปอกมันแก้วกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ แล้วก็จะมีสีแดง แดงมากแดงน้อยก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราทับทิมก็จะออกสีแดงๆนะคะ นี่ใส่ไปเลย สีผสมอาหารเนาะ ไม่อันตรายนะคะเพื่อนๆ นี่ สีผสมอาหาร สีแดง เดี๋ยวเราก็จะ หั่นมันแก้วมาแช่เนาะ แช่ไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ หั่นไว้ อุ้ย นี่ค่ะ ทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเนาะ ชิ้นพอคำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอามาแช่ไว้ในนี้ นี่เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะทำจนเสร็จเลยเนาะ นี่นะคะ เราก็หั่นได้พอแล้วเนาะ นี่เราก็จะหมักเอาไว้ให้เขาแดงๆนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ทำชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ ชิ้นพอประมาณเนาะ พอดี เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราไปทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมเนาะ ที่จะเอาไปใส่กับทับทิมกรอบนะคะ เอาไปแช่ทับทิมกรอบนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลทราย 8 ขีดเนาะ มันมีทรายแดงทรายขาวปนกันได้นะคะเพื่อนๆ มันไม่พอก็เลยปนกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาน้ำสัก นะคะ น้ำ อันนี้ 500 มิลลิลิตร แล้วก็อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็เกือบลิตรหนึ่งนั่นแหละ เราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ เรานำมาตั้งไฟเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม ใบเตยก็จะทำให้น้ำเชื่อมเราหอมเนาะ แล้วก็จะใส่ขนุนไปด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราเอาขนุนใส่ไปด้วย คนเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาจะจับก้นหม้อนะคะ เดี๋ยวให้เดือดค่อยเอาขนุนมาใส่ ให้ขนุนสุกเนาะ ให้จะใส่ขนุนลงไปนะคะ แล้วให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งเราก็ปิดได้นะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้จะ ขนุนเราจะได้ไม่เสียง่ายนะคะ ถ้าเผื่อเรายังไม่ทำแบบเนี้ย ขนุนมันก็จะพาขนมเราเสียไปหมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำกะทินะคะ ให้เดือดแป๊บว่าน้ำเชื่อมเราก็ร้อนเนาะ เดี๋ยวไปตั้งเขาก็จะสุกไปอีกนิดนึง นี่นะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็น เดี๋ยวค่อยไปทำ ทับทิมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิราดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิเอาไว้ไปกินกับ ทับทิมกรอบเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีกะทิ เราเอากะทิกล่องนะคะ เราเอาสัก300 มิลลิลิตรเนาะ นี่นะคะ ใส่เกลือ ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ เกลือจะ สัก1ช้อนชา แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟให้ร้อน ไม่ต้องเดือดนะคะ แค่ร้อน นะคะ เราก็จะนำมาตั้งไฟ คนให้กะทิร้อน ให้เกลือละลาย แค่นั้นก็พอนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเดือด แล้วเราไปต้ม ทับทิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะต้มทับทิม เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ ต้องน้ำเดือดจัดๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทับทิมที่เราแช่ ไว้เนาะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ ทำแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ต้องแป้งมันเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ มัน จะได้ติด ใส่ตะกร้า แล้วก็ ร่อนเอาแป้งออก แป้งอันนี้เราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราทำได้ พอเราเสร็จเราก็เก็บไว้ได้นะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปต้มเหมือนเดิม น้ำเดือดจัดๆแล้วก็เทลงไปเลย ต้องให้น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ ให้น้ำเดือดเดือดเดือดอะ เดือดแรงๆอะ แป้งมันเขาจะได้ติดดีๆนะคะ นะคะ พอเดือดเราก็ตักเหมือนเดิม ตักไปใส่น้ำที่เราเตรียมไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ แล้วก็จะนำไปล้างแล้วก็ในน้ำเชื่อมนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยค่ะ ส่วนแป้งมันที่เรา เหลือเนี่ยเราก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะนี่ก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ นี่นะคะ เราต้มเสร็จก็จะได้ทับทิมสีสวยๆอย่างนี้เนาะแป้งมันก็ติดดีนะคะ เราต้องให้น้ำเดือด จัดๆแล้วเราเอาลงไปเลย ลงไปลวกหรือว่าไปต้มนะคะ แต่พอเขาลอยขึ้นเขาเดือด พอเขาเดือดสักพักเราก็ตักเลยนะคะ อย่าให้เขา เดือดนานนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะหลุดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างสักรอบสองรอบแล้วเราก็จะนำไปแช่ในน้ำเชื่อม ที่เราทำไว้ค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะนำเราล้าง 2-3 น้ำแล้วเนาะ เราก็จะเอา ทับทิมกรอบมาแช่ในน้ำเชื่อมที่เราทำนะคะ นี่นะคะนี่ ขนุนเราก็ตักออกแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ตักเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแดงฮิโรบอยมาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเข้าไปกินแล้วก็จะได้กลิ่นฮิโรบอยหอมอร่อยนะคะ ถ้ากินกับน้ำ แข็งยิ่งอร่อยเลยนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ แช่ในน้ำเชื่อม หอมหวานนะคะ เราก็จะใส่ฮิโรบอยไป สัก3ตะบวย 3ไอ้นี่เล็กๆเนาะ นะคะ หอมนะคะ ถ้านี่ไปก็หอม ขนุนเราก็จะเอาใส่ตอนที่เรามัดถุงเนาะ นี่ขนุนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักนี่เนาะถุงละ10 บาทนะคะนี่ เราก็จะใส่ ขนุน ใส่ขนุนไปด้วย แบบนี้นะคะ จะมัดให้มันพองๆเนาะ มัดพองๆจะได้น่าซื้อนะคะเพื่อนๆ ขายคู่กับกะทิ แบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะขายคู่กับ กะทิ กะทิก็จะออกมันๆเค็มๆนะคะ อันนี้ก็หวานหอมเนาะ นี่นะคะ10 บาท ขายถูกเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ไปทำขายได้นะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆขายดีจ้า